ที่มานี่ใครรู้สึกเสียดายประยุทธ์บ้างเนี่ย ใครรู้สึกอาลัยอาวรณ์กับประยุทธ์บ้างไหมปิ่มว่าจะขาดใจเขาจะไปอยู่แล้ว มีไหมครับ จริงๆจะมากันตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ว่ากลัวว่าท่านติดงานวันเด็กพวกเราก็เกรงใจ ประเทศนี้เป็นประเทศเดียวครับที่ทำเนียบรัฐบาลจัดให้เด็กเข้าไปดูไดโนเสาร์ได้ ผมพยายามสืบหาว่าประเทศไหนมั่งวะที่ทำการของรัฐเอาไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อแล้วเด็กก็เข้าไปดูเยอะทุกปีนะครับ สันนิษฐานว่าเด็กไม่ได้ต้องการจะเข้าไปดูไดโนเสาร์ตัวนั้นแต่จะเข้าไปเห็นน้ำหน้าไอ้ไดโนเสาร์อีกตัวที่อยู่มาแปดปีแล้วในนั้นแหละ แล้วยังอยากอยู่ต่อนะครับนั่นน่ะ เราก็เลยต้องมาตั้งเวทีที่อุดร มาบอกประชาชน มาบอกคนอีสาน ว่าปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว เมื่อวานเนี่ยวันเด็กผมดูข่าว ในทำเนียบนอกจากให้ดูไดโนเสาร์แล้ว นายกประยุทธ์ยังแจกรูปถ่ายตัวเองให้กับเด็กๆด้วย นี่ช่างเป็นประสบการณ์สยองขวัญของเยาวชนโดยแท้ แต่เท่าที่ผมได้ยินเนี่ยก็พบว่า ลูกๆหลานๆหลายคนได้รูปนายกรัฐมนตรีแจกเมื่อวานหลายคนมีขวัญกำลังใจ มีแรงทะเยอทะยานไปข้างหน้าหลายคนพูดตรงกันว่าถ้าไอ้นี่เป็นนายกได้กูก็เป็นได้วะ มีพลังขนาดนั้น พี่น้องที่เคารพ เที่ยวนี้ ถ้าจะเปลี่ยนรัฐบาล เที่ยวนี้ถ้าจะส่งประยุทธ์กับประวิตรกลับบ้าน ต้องเอาเพื่อไทยพรรคเดียวให้แลนด์สไลด์แล้วโอกาสครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ เพราะถ้าเขาอยู่ต่อได้เขาจะอยู่ต่อไปอีกยาว แล้วคราวนี้ไม่เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วสามปอยังอยู่กันครบไง แต่เดี๋ยวนี้เขาแตกกันแล้ว แต่อย่าไปเชื่อนะว่ามันจะแตกกันจริง นักข่าววิเคราะห์ทางทีวี บอกว่าถึงเวลาที่น้องกับพี่ประยุทธ์กับประวิตรต้องแยกกันเดินถึงมันแยกกันเดินมันก็แยกกันไม่ไกลแล้วครับเพราะพลเอกประวิตรแกเดินไม่ค่อยไหว เลือกตั้งเสร็จแกยังเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นน่ะ นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันจะกลับมาจับมือกันอีก ที่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างอยากเป็นนายกด้วยกันไง ประยุทธ์เป็นมาแปดปีแล้วไม่ไม่รู้จักพอส่วนประวิตรเนี่ยแค่รักษาการก็อยากจะขอมั่ง เพราะการได้รักษาการนายกสำหรับพลเอกประวิตรมันทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยกระทันหันนะครับ จากแรกๆเดินนี่คนประคองสองสามคนพอได้รักษาการตอนนั้นแล้วครับลุกขึ้นมานุ่งกางเกงยีนเดินปลอเลยครับ นี่คืออานุภาพ ของเก้าอี้นายกรัฐมนตรี